สุดยอดสุดยอดโอ้โหมันเยอะจริงเลยเนาะ
อ่า
อุ้ย มหาศาล อ้าว
<laughs>
ครับ
เทเอาเทมาเทก่อนอ่ะ
ท่านผู้ชมครับ กับ
มาเทก่อน
เซียนเกษตรยังอยู่กับผม ลุงชัยใส่ใจเกษตรครับวันนี้เรายังอยู่กันที่แปลงปลูกมะนาวของลุงหวดนะ
ได้เลย
แต่คนที่อยู่ข้างๆผมนี่ตัวเล็กกว่าลุงหวดครับ <laughs> เขาชื่อป้าเฮียนี่เลยเขาเรียกว่ากองหลังฮะกองหลังนะเป็น ขวัญใจของลุงหวดเรานี่เองนะครับป้าเฮียกำลังขมักเขม้นกับการถ่ายมะนาวโอ้โหนี่ดูลูกใหญ่บักเอฟเลยเดี๋ยวคุยกับป้าเฮียก่อนดีกว่าครับป้าเฮียครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหวันนี้ มันอุ้ยเห็นแล้วตื่นเต้นไปหมดเอ้ามะนาวผมหลุดไปหมดแล้วท่านผู้ชมครับ มะนาวที่ได้กว่าจะมาเป็นลูกไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เดี๋ยวลองฟังป้าเฮียเล่าดีกว่าว่าการปลูกมะนาว ต้องบอกว่าบางทีเรื่องของมะนาวเนี่ยหลายคนบอกว่าบางช่วงมันแพงจัง แล้วสิ่งที่เราเห็นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันกว่าจะเกิดเป็นลูกมะนาวมาได้มันลำบากลำบนเนาะ
ลำบากอ่ะ
แล้วถามป้าเฮียนิดนึงขออนุญาตผมนั่งคุยดีกว่าเนาะ
จ้ะจ้ะ
จะได้เห็นป้าเฮียด้วยไม่เป็นไรป้าเฮียครับเห็นคนกำลังเก็บกันเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงลูกไหนมันแก่
ก็ต้องดูผิวตึง
ดูที่ผิวมันตึง
ค่ะผิวตึงลูกใหญ่
ลูกโตพอสมควรแต่เห็นบางทีมันก็มีลูกน้อยๆอ่ะ
ค่ะ ลูกน้อยๆคือเป็นยังอ่อนอยู่
มันยังอ่อนโอ้แล้วอย่างนี้แปลว่าเราคือคนที่เก็บก็ต้องรู้ด้วย
ต้องรู้อ่ะต้อง
ไม่งั้นมันก็เสียหาย
เก็บเป็น
แล้วอย่างผมจะเก็บมั่งเนี่ยเดี๋ยวนะขออนุญาตไปเยอะลูกไหนครับลูกไหนลูกนี้เก็บได้ไหม
นั่นแหละค่ะ ได้ค่ะนั่นน่ะได้หมดเลยค่ะ
นี่ได้เลยนะ ได้ทั้งพวงเลย
จ้าทั้งพวงเลยจ้า
ดึงเลยนะ แล้วถ้าดึงไม่ขาดทำไงครับ
ดึงไม่ขาดก็บิดสิคะ
ต้องบิดนะครับต้องบิดนี่อ้าวแล้วบิดแล้วมันจะมาไหมเนี่ย
มาละบิดแล้วก็ดึงค่ะ
บิดแล้วก็ดึงด้วย
จ้า
เดี๋ยวหล่นโดนหัวเขา
อ้าวอย่าให้โดนนะคะ
ไอ้ยานี่ไงนี่ไงเห็นไหมหล่นจริงๆด้วยเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บเอาไม่มาอีกดื้อดื้อเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ มานี่ดินี่ไงนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนี่ป้าเฮียบอกว่าต้องดูผิวนะผิวเขาบอกผิวมันต้องเรียบเรียบแล้วนะถ้าผิวยังขรุขระแปลว่ามันยังอ่อนอยู่ นี่อย่างนี้ได้ไหมครับป้าเฮียครับนี่อย่างนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะอย่างนี้ได้
โอ้อย่างนี้ได้แล้วเนาะโอ้สุดยอดมาก
จ้า ได้
เอาละครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่เรากำลังตามมาดูเนี่ยเราบอกว่าวันนี้มะนาวอาจจะยังราคาไม่เท่าไหร่แต่ถ้าอีกสักระยะหนึ่งครับเขาบอกส่วนใหญ่มะนาวหน้าร้อนจะแพง มันเคยถึง15 บาทต่อลูกโอ้โห กินกันไม่หวัดไม่ไหวแล้วตอนนั้น นะแต่ก็ยังไงก็ยังขาดจากครัวไม่ได้นะครับการปรุงอาหารยังไงถ้ารสชาติมันจะดีต้องมีมะนาวนะแต่มันก็มีอย่างอื่นมาเทียมแต่หลังจากนั้นคนก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ มาคุยกับป้าเฮียต่อนิดนึงครับป้าเฮียครับขออนุญาตนั่งต่อเลย
จ้ะ นั่ง
รู้แล้วมันเก็บยังไง
อ่ะ
ทีนี้ขบวนการแบบนี้พอเก็บแล้วเราเอาไปไหนครับเนี่ย
ก็มีพ่อค้าคนกลางมารับไปจากสวนส่งเข้าตลาดอีกครั้งค่ะ
อันนู้นก็ป้าเฮียไปขายเอง
ไม่ได้ไปค่ะ
ไม่ไป ให้คนอื่นเขาบ้างเนาะ
ค่ะ
เราเป็นเกษตรกรเราก็ได้มาส่วนหนึ่ง
มีพ่อค้าคนกลางมารับ ค่ะ
นะอีกส่วนหนึ่งก็คือให้กำไรเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็ เวลาเก็บไปแล้วลูกมันไม่เท่ากัน
ก็
เราก็ต้องเอาไป
เอาไปคัดค่ะเข้าเครื่องคัด
คัด โอ้นี่อย่างพวงนี้อย่างเงี้ย3ลูกเนี้ย
อันนี้ลูก
ได้กี่ไซส์ได้กี่ไซส์
ได้2ไซส์ค่ะ
ได้2ไซส์อันนี้ได้เบอร์อะไร
นี่ใหญ่เบอร์โบ
อันนี้ได้จัมโบ้โอ้
เบอร์จัมโบ้อันนี้เบอร์ลอย
เด็ดเอามาดูเลยจัมโบ้ <laughs> ได้จัมโบ้อันนี้ได้เบอร์
อันนี้เบอร์ 500เบอร์ลอย
ลอย
เบอร์ 500อะค่ะ
โอ้ เบอร์500ก็คือ ประมาณ500ลูกต่อ
500ลูกต่อ1ลัง
1ลัง
ค่ะ
อ๋อนี่เป็น
เบอร์จัมโบ้นี่ก็400ลูกต่อ 1 ลัง
อันนี้ 400 ลูกต่อ1ลัง
ค่ะ
แล้วมันมีใหญ่กว่านี้ไหมครับ
มีค่ะ
ไหนไปลองเอาดูตัวอย่างหน่อยตัวอย่าง ดูมะนาวเขาสมบูรณ์มากเลยโอ้โห
นี่ค่ะ ขนาดใหญ่
อันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกไซส์หนึ่ง
จ้ะ
นะครับมา
อันนี้ใช้300ลูกต่อ1ลัง
อย่างนี้300ลูกต่อ1ลัง
ค่ะ
โอ้โห ว้าเห็นแล้วน่าอิจฉาจัง เที่ยวนี้สงสัยได้เป็นล้าน
สมพรปากค่ะ
สาธุ
<laughs>
ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันเดี๋ยวเรามาคุยต่อกับป้าเฮียของเรานะครับว่าตอนนี้ขั้นตอนนี้เราทำยังไงแล้วหลังจากที่ลุงฮวดคัดอยู่ด้านโน้นนะมาเป็นมะนาวที่อยู่ในตะกร้าแบบนี้ครับป้าเฮียครับอันนี้เรากำลัง
นับอยู่ค่ะ
นับจำนวน
นับจำนวน
ก็คือก่อนส่งออกเราต้องรู้ว่ามันมีจำนวนเท่าไหร่ที่เราส่งออกไป
จ้ะ
แล้วนับอย่างนี้โอ้โหจะนับไหวเลยครับเยอะแยะขนาดนี้ครับ
ก็นับสักหนึ่งลัง แล้วก็เอามาประเมินน้ำหนักในการชั่ง
โอ้หนึ่งลังนี่หมายถึงลังหนึ่งมันมีกี่ลูกครับ
ลังหนึ่ง500ค่ะเบอร์นี้
อันนี้เบอร์อะไรครับ
สำหรับ เบอร์500ลูก
เบอร์500ก็แปลว่าต้องมี500 ลูก
ต้องมี 500ลูกค่ะ
ในหนึ่งลัง
ในหนึ่งลัง
อ๋อ
และจำนวนหนึ่งลังก็ชั่งประมาณ23
โอ้หมายถึงว่าถ้าเบอร์500ถ้ามาได้500ลูก
ค่ะ
มันจะมีประมาณ23กิโลโอ้เหรอจริงเหรอ
ค่ะ ได้ค่ะ
ไอ้ยะอ่ะงั้นช่วยกันนับเลย
แล้วก็
500ลูกโอ้โห เอาละเอาละเดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันเขานับทีละ5ละ5เนาะ
นับมือละห้า
มือละ5เขาเรียกเป็นมือนะครับเป็นมือนะเนี่ยนี่มือฮะมือ
เป็นมือละห้า มือละห้า
แต่ในมือเนี่ยมะนาว
<laughs> มะนาว
500 ลูกเอาละโอ้โห อ้าว 500 ลูกได้เลยได้เลยโอ้มันเยอะ
นี่ค่ะ สำหรับที่นี่นะคะที่อื่นไม่เข้าใจนะว่าจะยังไง
ครับ โอ้หมายถึงว่าในแต่ละที่น้ำหนัก
ทั่ว น้ำหนักบางครั้งอาจจะไม่เท่ากัน
อาจจะไม่เท่ากัน 500 ลูกในเบอร์500 บางที่อาจจะต้องใช้ถึง25
ค่ะ
กิโล
ไม่ถึงประมาณอีกครึ่งกิโลอะไร
โอ้อาจจะต่างกันนิดหน่อยเนาะ
ค่ะต่างกันนิดหน่อยไม่มาก
แต่เคยไปเจอนะมีบางที่ต่างเป็นกิโลเลย
ไม่มาก
เพราะว่าบางทีเขาอาจจะให้อาหารมันไม่ครบเนาะ
ค่ะ
ธาตุอาหารไม่สมบูรณ์พอแต่ที่ของป้าเจี๊ยบนี่ทราบข่าวว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์อะไรนะ
ตาปลามังกร
ปลามังกรโอ้ถึงว่ามันถึงสมบูรณ์อย่างนี้ใช่ไหมดูลูกมันมีน้ำหนักดีเนาะ
น้ำหนัก
โอ้แน่นดีไหม ใช่ไหม
ก็ค่ะ
รู้สึกมันหนักดีนะเอาล่ะ ไปครับนอกจากไซส์500ลูก เรา23กิโลมันมีไซส์อื่นอีกไหมเนี่ย
มีค่ะไซส์600ก็23กิโล
600ก็23โลเหมือนกัน
ค่ะจะลองจากเบอร์นี้ไป
อ๋อ รองจากคือ600นี่จะเล็กกว่า
ลังหนึ่งมี 600ลูกค่ะ
จะเล็กกว่าเบอร์นี้
ค่ะ
แล้วไอ้ที่มันใหญ่ขึ้นล่ะครับ
ใหญ่ขึ้นก็มีเบอร์400ลูกเขาเรียกเบอร์จัมโบ้
เบอร์400ลูก
แล้วยังมีใหญ่กว่านั้น300ลูกอีก
ว้าวแล้ว400ลูกนี่ชั่งกี่กิโลครับ
400ลูกนี่ไม่ได้ชั่งค่ะเพราะว่าผลมันจะไม่ค่อยเท่ากัน
โอ้หมายถึงว่าไอ้ที่มันไม่ผ่านรูเนี่ยมันใหญ่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลมันจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน
เล็กใหญ่ไม่เท่ากันแล้วค่ะตอนนี้
แปลว่าน้ำหนักก็จะไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์
เราใช้นับเอา
ไม่มั่นใจก็เลย
ต้องนับเอา
นับเอาค่ะ
อ๋อก็คือลังหนึ่ง400ลูก
400ลูก
ลังหนึ่ง300ลูกโอ้โห
300ลูกนี่มันน้อยเป็นส่วนแบบ
เป็นจัมโบ้พิเศษ
เป็นบางฤดูค่ะพิเศษ
เขาเรียกไซส์พิเศษ
พิเศษยักษ์
ไอ้400นี่คือจัมโบ้
จัมโบ้ทั่วไป
อ๋อทั่วไปแล้ว
ค่ะ
มันมีกี่ไซส์ครับมะนาวที่เราขายกันเนี่ย
ที่เราขายนี่ก็มีเบอร์700ก็เรียกเป็นเบอร์
โอ้700นี่แปลว่า
700 700นี่เล็กกว่า
เดี๋ยวหันมาดูนี่หน่อย โอ้โห
อันนี้เบอร์ 600 600อันนี้700อ่ะ
เจ็ดอย่างนี้เบอร์อะไรครับ โอ้อย่างนี้700
ค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้ครับอย่างนี้600โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง
อันนี้ 600 ค่ะ
แล้วที่ลุงฮวดกำลังคัดนั่นน่ะลุงฮวดครับ
ยังเป็นมะนาวรวมอยู่
ลุงฮวดคัดอะไรอยู่ครับตรงนั้นครับ
อ๋อนี่คัดเบอร์ฮะ
อ๋อเป็นเบอร์แต่ละเบอร์แล้วออกมาที่ป้าเฮียมานับอยู่ตรงนี้อ๋อครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่700อันนี้600ลูกเขาเหมือนลูกกระสุนเลย <laughs> แต่เวลาแพงๆเอาเรื่องกันเนาะ
ค่ะ
แพงๆนี่อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
ประมาณบาทได้ไหมคะ
โอ้โหไม่
ลูกเล็กๆนะ
สมัยแพงๆอ่ะ
สมัยแพงๆ
ไอ้ที่ลูกนึงออกจากสวน8บาทถึงคนกิน15บาทเนี่ยไอ้อย่างนี้ผมไม่ต่ำกว่า 3-4 บาทนะเนี่ยทำเล่นไหม
ประมาณ
ใช่ไหมช่วงแพงๆเนาะ
2 บาทได้มั้งคะ2 บาท
2 บาทโอ้โห น้ำได้ไม่กี่หยดเองนะ
ไม่มีน้ำเท่าไหร่
ไม่
หน้าแล้งก็ไม่ค่อยมีน้ำผลผลิตก็น้อยแต่ราคาก็จะดี
ใช่ไหม แต่จากนี้ไป ถ้าใช้ปุ๋ยซีตราปามังกรน้ำจะดีเพราะดูรู้สึกเหมือนเปลือกเขาบาง
ค่ะ
เนาะลูกก็จะค่อนข้างนิ่ม
ก็ใช้มา2 ปี
ๆ2 ปีแล้ว
ตั้งแต่ปลูกตรงนี้
โอ้ครับ
2 ปี
ดินสภาพดิน จากที่เราไปเดินดูในสวนนี่ก็โอเคอยู่เนาะ
ค่ะ
ดินรู้สึกเมื่อก่อนดินเป็นไงครับ
เมื่อก่อนนี้เหรอก็
แข็งเลยไหม
มันก็ไม่แข็งมากอ่ะ
ไม่แข็งมากแต่ก็เริ่มแข็งแต่พอปรับมาใช้
อย่าง นี่ก็
อันนี้
ใช้เรื่อยมา
ดินก็เริ่มฟูซุยขึ้น
ค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เกษตรกรเอง
ก็ น่ามหัศจรรย์ดีเหมือนกันค่ะปุ๋ยตัวนี้อ่ะ
นะ <laughs> คิดไหมครับแรกๆอีตอนที่ เฮียฮงเขามาแนะนำให้เนี่ยตอนนั้นกิมฮงเขามาบอกอะไรฮะ
ก็บอกว่าเขาใช้อยู่ก็ดูก็ใช้ดีก็
ครับ
แบบก็เป็น ญาติห่างๆกันด้วยก็อยู่ใกล้กันด้วยก็เลย
ก็เลยลองเอามาใช้ดู
ก็เรามั่นใจว่าเชื่อใจเขาก็ลองดูเอามาใช้ดู
อ๋อ เรามาใช้แล้วก็
อ่ะตกลงใจใช้ต่อ
ใช้ต่อแปลว่าได้ผลตามที่เราตั้งใจเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ดีก็คงเลิกไปแล้วเนาะ เพราะเกษตรกรก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่
เรื่องราวของ สวนมะนาวเราเชื่อครับอีกหลายพื้นที่มากมายเหลือเกินที่ยังอยากรู้ว่า ถ้าปลูกมะนาวในวงกระถางหรือในวงซีเมนต์นะฮะในบ่อปูนนะหรือปลูกอยู่เป็นไร่เลยนะฮะอันนี้อยู่ในสภาพเป็นร่องสวนความแตกต่างกับเรื่องการดูแลนะเรื่องราวเป็นอย่างไรรายการเซียนเกษตรจะตามหานะครับว่าเซียนเกษตรที่ปลูกมะนาวแล้วได้ผลผลิตดีอย่างนี้ วิธีการทำวิธีการดูแลเขาทำอย่างไรเช่นเดียวกับสวนของลุงฮวดกับป้าเฮียของเราเนี่ยแหละครับเรามี สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆมามอบให้ด้วย <laughs> เคยเห็นแต่กระสอบใหญ่ๆเนาะ
ค่ะกระสอบเลย
อันนี้ลูกปลามังกร <laughs> นะ
ลูกปลา ค่ะ
ก็ยังไงขอให้ป้าเฮียมีสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลาน
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ